สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไปทำธุระอยู่ต่างจังหวัด นานมากนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาที่ร้อยเอ็ดแล้วก็ มีออเดอร์ท่อนพันธุ์ค้าง ไม่ได้ตัดให้ อยู่หลายคนนะครับกำลังทยอยตัด วันนี้มี เล็มๆตัดไอ้ ตัวนี้จะเป็นอ้อยเขียวลาวนะครับ แต่ใครที่ ยังไม่เคยดูคลิปหรือเพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิก ใหม่ก็ตัวนี้เขียวลาว นะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำจากประเทศลาวนะครับ น้ำออกเขียวอมเหลืองนะครับ แล้วก็ สิบสี่ เดือนที่ปลูกที่ผมที่ร้อยเอ็ดนะสิบสี่ เดือนถึงถึงจะเห็นดอกนะครับ ก็คือว่า อายุคั้น มีสามารถเก็บไว้ได้นานประมาณสิบสี่เดือน ถึงจะออกดอก แต่บางพื้นที่ก็ไม่แน่ใจว่า ว่าได้เท่าผมหรือเปล่านะแต่ที่นี่อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อายุสิบสี่เดือนถึงจะเห็นดอกนะครับสำหรับอ้อยเขียวลาวเป็นอ้อยที่ กอเหนียวนะครับรากเหนียว รากเหนียวตุ่มเออโทษทีรากอากาศเยอะนะครับแล้วก็เป็นอ้อยที่ไม่ล้มนะครับเป็นอ้อยที่ไม่ล้มไม่เอ็น นะครับตรงอย่างเดียว เมื่อคืนโดนพายุมาอ้อยมีอ้อยหลายๆอย่างของผมเอ็นมาแล้วครับ เมื่อเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ช่วงหัวค่ำนะครับ เป็นโดนพายุฤดูร้อนนะครับ ก็ระเนระนาดไป หลายๆกอนะครับอ้อยอายุประมาณหกเดือน อ่าอันนี้เขียวลาวนะครับอันนี้ตัดต้นพันธุ์ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำจากกรมวิชาการนะครับมเกษตรวิทยาเขต กำแพงแสนนะครับ นครปฐม ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับก็คือวิจัยพันธุ์ออกมานะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำ ที่โตได้ดีนะครับโตไว แล้วก็มีลักษณะ คล้ายอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบหรือสุพรรณบุรีห้าสิบมากเลยนะครับปลูกใกล้กันนี่ถ้าจะปนกันเลย อันนี้ก็ล้มยากหน่อยนะครับล้มยากกว่าสุพรรณห้าสิบ แต่ข้อดีของเขาก็คือว่ามันมันเคี้ยวได้ด้วยมันกรอบนะครับ ลำสามารถหักได้เลยนะครับเพราะเป็นอ้อยกรอบ ครับถ้าเกิดว่าไม่มีมีดมาตัดท่อนพันธุ์อะไรก็ ดึงป๊อกป๊อกออกได้เลยแต่แต่ระบบรากดีนะระบบรากดีกว่าสุพรรณ ปลูกใกล้กันนี่แยกกันไม่ออกนะครับ นี่ครับเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบ เจริญพันธุ์ดีครับอัตราการงอกดีเหมือนสุพรรณห้าสิบนะเพราะว่า ตาก็อวบนะตุ่มรากก็ตุ่มรากก็ขึ้นขึ้นดีแตกไว นะครับ เป็นอ้อยที่อ้อยอ้อยอะไรที่กรมวิชาการเกษตรพัฒนามาแล้วรับรองดีดีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพรรณห้าสิบเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบ แต่เหลืองเกษตรศาสตร์จะมีเพิ่มขึ้นมาคือรสชาติของน้ำนะครับ ที่มีความมันนะครับหอมหวานเหมือนสุพรรณบุรีเลยนะแต่ว่าจะมีความมัน เหมือน เหมือนมีรสชาติที่เพิ่มเติมมานิดนึงนะครับ เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบ ถัดมาจะเป็นอันนี้ตัว ล่าสุดของกรมวิชาการ นี่เป็นไอ สุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ นะครับสุพรรณบุรีหนึ่ง มีแป้งแป้งเยอะหน่อยนะครับ ลำข้อดีคือลำไม่แตก แต่ข้อเสียคือลำมันจะเก็บน้ำมันจะเก็บน้ำไว้ในลำเยอะกว่าพันธุ์อื่น ที่ที่เคยเจอมาเลยนะครับเพราะนั้นลำจะมีน้ำหนัก ส่วนระบบรากจะคล้ายๆสุพรรณห้าสิบคราวนี้ แต่มันจะล้มง่ายกว่าสุพรรณห้าสิบเพราะว่ามันเก็บน้ำเยอะ แล้วก็ ระบบรากไม่แข็งแรงทำให้เอ็นง่ายนะครับลักษณะการแตกกอก็จะ ถ้าไม่มี อะไรมาเบียดเนี่ยมันจะแตกพุ่งทั้งตั้งทั้งด้านบนด้านข้าง นะครับออกแนวทะแยงด้วยแต่ถ้าเป็นแบบว่าปลูกชิดๆอันนี้จะชันตรงดีหน่อย นะปลูกชิดๆกันให้มันแย่งขึ้นหาแสงอันนี้จะตรงแต่ถ้าปลูกกอโล่งๆเว้นระยะห่างอันนี้จะพุ่งเหมือนตะเกาตะไคร้ เลยแต่ว่าก็ ข้อดีอีกอย่างนึงที่อ้อยอื่นไม่มีคือเวลาที่ มันแตกนะครับผิวแตก แต่ไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้ามันแตกเนี่ยมันจะ มันจะอยู่แค่เปลือกมันมันจะไม่เข้าไปในเนื้อเหมือนอ้อย เหมือนอ้อยเหลืองเกษตรเหมือนอ้อยพันธุ์อื่นๆนะครับเหมือนอ้อยสุพรรณห้าศูนย์อันนี้ตัวดีตัวปัญหาเลยสุพรรณห้าศูนย์เวลาลำแตกแล้วเน่าเข้าเนื้อแต่ตอนนี้ ไม่มีปัญหาถ้าถ้ามีแตกก็จะอยู่แค่ผิว เปลือก เขียวลาวก็เหมือนกันนะเปลือกเหนียวไม่ค่อยมีปัญหาแตกเข้าเนื้อ อ่านี่สุพรรณหนึ่งนะครับ ตัวล่าสุดของกรม ปีกว่าแล้วที่รับรองมา อันนี้จะเป็นสายน้ำผึ้งใต้นะครับเป็นอ้อย ของกรมวิชาการเกษตรมาเลนะครับ คนใต้ ไปมาหาสู่ก็เอา เอามาปลูกแล้วก็เรียกว่าเป็นสายน้ำผึ้งแดนใต้นะเขาพาเรียกเราก็เรียกตามกันไป แต่ว่ามันเป็น อ้อยที่มาเลนะครับ ตัวนี้ทนแล้งทนโรคไม่ค่อยมีปัญหา ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยเห็นดอกเลย ออกดอกยากมาก น้ำรสชาติดีด้วยนะครับแต่ถ้าอายุมากก็หวานหวานสูงเหมือนกัน สายน้ำผึ้งแดนใต้แต่ข้อเสียคือจะมีขนนิดนึง บริเวณขนจะ แต่อ้อยมันก็มีปัญหาเรื่องขนนี่แหละมันไม่มีอ้อยไหนที่ว่ามันจะเกลี้ยงเกลามากมาย ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับ เกษตรกรนะครับเพราะว่าเราคงไม่ใส่เสื้อกล้ามมาตัดอ้อยเราก็ใส่เสื้อ มิดชิด โอ้ยร้อนไอ้อันนี้เป็น อันนี้พอได้เล็มนะครับให้กรณีพิเศษเฉยๆอ้อยเขียวไต้หวันนะครับ เขียวกับขาวกับเหลืองเขียวขาวกับเหลืองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าพันธุ์เดียวกันไหมแต่เขียวเนี่ยไม่ใช่แน่ๆเพราะลักษณะใบพุ่งชันตรงลำอวบไม่มีร่องตานะครับ มันจะพุ่งตรงไม่เหมือนกับขาวกับกับเหลืองไต้หวันที่ว่าจะมีร่องตาที่ชัดมากแล้วก็ใบจะใหญ่แล้วก็ เรียวอ่อนช้อยแต่นี่ใบพุ่งชันตรงนะครับ สำหรับเขียวไต้หวัน ตัวนี้ แล้วก็เปลือกเปลือก เปลือกอ่าค่อนข้าง ค่อนข้างหนาดีนะครับแล้วก็ แล้วก็ถ้าถ้าได้ปุ๋ยได้ป้องป้องใหญ่ยาวนะครับอันนี้ยังเป็นอ้อยที่อายุไม่มากนะครับ ผมจะตัดเป็นท่อนเลยเขาสั่งซื้อสองท่อนผมก็ตัดท่อน แบบนี้เลยตัดเป็นท่อนนึง เพราะถ้าตัด นี่มันจะอันนี้จะเป็นเศษแล้วมันจะห่อนไป ก็ตัดเป็นยาวๆไปปลูกเป็นท่อนเป็นลำไปเลย รสชาติดีนะครับแต่ว่าใส่น้ำแข็งแล้ว รสชาติจะอ่อนลงไป ไม่เหมือนกับใส่น้ำผึ้ง สุพรรณหนึ่งเหลืองเกษตรศาสตร์หกศูนย์แล้วก็เขียวลาวไอ้พวกนี้ใส่น้ำแข็งก็มีปัญหาอะไรนะครับเป็นอ้อยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พวกนี้ ส่วนอันนี้มัน ออกติดเมืองหนาวนิดๆติดจีนติดอะไรเนี่ยจากไต้หวันนะครับ รสชาติจะอ่อน หูฮ้อนฮ้อนนี่ครับอัปเดตอ้อยนะครับ สวนอ้อย ปลูกเดือนปลูกหน้าฝนปีที่แล้วครับผม ก็โตแล้วก็ เล็มตัดไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ตัดได้แล้วนะครับแหวก เออ ลมพายุมาแหวก อ้อยเอ็นหมดเลย มาทุกทิศทุกทางครับ ผมปลูกไม่ลึกด้วยเพราะตอนนั้นปลูกหน้าฝนด้วยน้ำขัง ได้นับน้ำได้รับน้ำฝนแล้วโอเคมันอวบอิ่มดีครับสุพรรณหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นแดงยักษ์ก่อนนี้ ยักษ์จริงๆครับดูทีครับ ใหญ่มากเลย ว่าหน้าฝนข้อเสียคืออย่างนี้แหละมันมันบางทีมันใหญ่เกิน บางทีเราให้ปุ๋ยไปแล้วโดน น้ำฝนโดนไอ้นี่อีกมันก็ ใหญ่ แล้วก็เวลาขนส่งนี่คนสั่งซื้อร้องจากเลยค่าส่งแพงมากเลย แต่ข้อดีก็คือน้ำเลี้ยงมันเยอะครับเอาไปปลูกมันก็อัตราการ เจริญเติบโตมันก็จะดีเพราะว่ามัน มันมีน้ำเลี้ยงในลำเยอะ แถบนี้ก็จะเป็นอันนี้ไอ้ นางนวลนะครับนางนวล เมื่อคืนเจอพายุครับ คืนเจอพายุ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตั้งเหมือนเดิม แรงมากครับพายุโอ้โห เหมือนเป็นพายุหมุนนะครับกระจุยกระจายเลยครับ แต่อันนี้จะเป็น อันเหลืองเกษตรนะวันนี้ตัดท่าน กอแรกนี่เอาสุพรรณหนึ่งมาปลูก สุพรรณหนึ่งสายน้ำผึ้งแดนใต้ สุพรรณหนึ่ง ปลูกสลับสลับกันไปครับไม่มีปนครับอ้อยมันไม่เหมือนกัน ว่างตัวไหนก็ปลูกปลูกซ่อมปลูกเสริมไป โอเคนะครับอัปเดตบรรยากาศสวนครับผม ห่อน ไม่มีลมเลย เดี๋ยวผมตัดทำพันเดี๋ยวไปแช่สักคืนนึง นี่ครับสภาพแปลงตอนนี้ก็นี่ครับ อัปเดตนะครับอ้อยที่สวน เปิดฤดูกาลสำหรับปีนี้แล้วนะครับ ใครที่สั่ง จะสั่งอ้อยไปปลูกก็ อ้อยพร้อมแล้วนะครับ มีหลากหลายพันธุ์ครับเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบสุพรรณหนึ่ง สายน้ำผึ้งแดนใต้เขียวลาว แดงมาเลก็มีแล้วนะครับ สายน้ำผึ้ง แดนใต้ แล้วก็มีอาโกกิก็มีมีอาโกกิมี พันธุ์ที่ เป็นอ้อยด่างๆนะลำใหญ่ๆด่างๆเคี้ยวกรอบๆก็มี แล้วก็จะมีพวกพันธุ์ที่อย่างนี้อย่างหน่อยที่ผมเริ่มเริ่มเอามาปลูกอนุรักษ์ไว้พวกเขียวโคราชนะก็เริ่มเอามา อนุรักษ์ไว้เป็นอ้อยกรอบที่รสชาติดีกรอบแล้วก็เป็นอ้อยโบราณครับเขียวโคราชเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปมุดถ่ายให้ดูดีกว่า หามันมีอยู่สองสามกอนี่แหละเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปมุดให้ดู นี่ครับเละหมดเลย ฝนตก แต่ดีครับดีดีอ้อยโตไว เอาขี้ควายมาโรยเอ้ยเอาขี้วัวมาโรย พาไปหาอ้อยเขียวโคราช โอ้ยเละหมดเลย ขี้ตมเลยครับ จมเลย แถวนี้แหละครับแถวนี้แหละ หาก่อนหาก่อน ก่อนไหนว่ามัน แถวนี้เลยแถวนี้เลย ไหนวะ เดี๋ยวนะ โอ้ดูครับโดนพายุ โอ้โห เขียวโคราชฉัน ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง ผมดูก่อน โอ้โหใช่จริงๆด้วยนี่ครับเขียวโคราช อือหือ วาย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  โอ้เกือบถอนโคนเจอพายุไปเมื่อคืน เราเราก็ปลูกตื้นด้วย ปลูกแปะผิวดินเลย พายุเมื่อคืนแรงจริงๆครับ เกือบถอนโคนเลยผมลาก เอ็นเลย นี่ครับเขียวโคราช จะมีร่องขาวกลางใบนะลักษณะกายภาพ ฟังเสียงนะ ฟังเสียง เปลือกบางๆกว่าจะได้มาปลูกอีกรอบ รอตั้งสองปี คนที่เอาพันธุ์มา ลงโซเชียลคนแรกก็ติดต่อไม่ได้โอ้ตามตัวยากมากเลยติดต่อไปอ่านแต่ก็ไม่ตอบไม่รู้แกไป อยู่ไหนแล้ว เฟซก็หาย ไลน์ก็เงียบ ชื่อแกเป็นนักดนตรี อยู่ที่โคราชนะครับ คนต้นตำรับเลยที่เอา มาให้รู้จักกันนะครับสำหรับอ้อยเขียวโคราช ได้มาอนุรักษ์ไปแล้ว เนี่ยกอเนี่ยที่เห็นชัด อืมพอปลูกใกล้กับ เบลิฟูด้านี่จำได้ตรงนี้ มันจะมีกอหนึ่งเล็กๆแต่ยังขึ้นไม่ค่อยสูงตรงนี้ แถวเดียวกันนี่แหละ น่าจะเป็นต้นนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นต้นนี้ เนี่ยน่าจะเป็นสามต้นนี้แหละนี่ นี่นี่ นี่นี่ต้นนี้ใหญ่สุดใช่ใช่ใช่ ต้นนี้ เป็นไรวะไม่ค่อยโตเลย เสื่อม โดนปุ๋ยเคมีแล้วมันเสื่อมไปหรือเปล่า อ้อยทุกวันนี้มันบางบางอ้อยบางอย่างมัน คือ ทางบ้านเขาก็แบบว่า ยังมีความเชื่อว่าเออเอาปุ๋ยเคมีมาเพิ่มให้มันโตเงี้ยแต่บางบางทีอ้อยบางอย่างโดนโดนปุ๋ยคอกสดชื่นแต่พอโดนปุ๋ยเคมีเขียวอยู่สามวันหลังจากนั้นป่วยเลย ใบซีดไม่โตต่อ อ้อยบางอย่างก็ไม่ชอบปุ๋ยเคมีนะอ้อยเช่นอ้อยเขียวลาวเนี่ยไม่ชอบเลยสุพรรณหนึ่งก็ไม่ชอบ สุพรรณหนึ่งเขียวลาวเนี่ยหลีกเลี่ยงปุ๋ยเคมีได้ยิ่งดีเลย ผมว่าเขียวโคราชนี่ก็ไม่น่าจะไม่น่าจะถูกโรคกับเคมีเหมือนกันนะเนี่ย ที่บ้านเขาก็ห่วงว่าอ้อยมาโตเขาก็เอาเคมีมาหว่านให้ผมโอ้ มันเขียวอยู่สามวันอ่ะ อ้อยไหนที่มันไม่ชอบมันก็ซีด ใบเหลืองซีด ดูแบบ ไม่ถูกโรคกับเคมี นิสัยอ้อยอ้อยแต่อย่างก็ไม่เหมือนกัน น่าจะ น่าจะเสื่อมครับสองต้นนี้กอสองกอนี้น่าจะเสื่อมมันจะต้องขุดทิ้ง ก็คืออ้อยมันป่วยครับอ้อยป่วยแล้วมัน อ้อยไม่แข็งแรง ก็ต้องหาต้นที่มันเขียวสวยแข็งแรงเอาเป็นพันธุ์ต่อไป อ่า โอเคนี่ครับเขียวโคราชได้มาแล้วไม่รู้จะ โดนมันก็โดนปุ๋ยเคมีเหมือนกันแต่ต้นนี้ไม่รู้จะรอดไหม เนี่ยตัวนี้ซีดเลยซีดเหลืองไปเลย ดูอาการออกนะถ้าถ้าเราอยู่กับอ้อยคุกคีบ่อยๆเราจะเห็นอาการอ้อยใบซีดใบ ถ้าถ้าแบบนี้มันไม่รับสารอาหารแล้ว เหี่ยวๆตายไปเลย อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน อ้อยไม่อ้อยไม่ถูกอ้อยไม่ชอบเคมีพอโดนเคมีแล้วเป็น เป็นเป็นโรคไปเลยเป็นป่วยไปเลย ครับเอาคืนไม่ได้ ไม่รู้ที่อื่นเจอหรือเปล่านะแต่ที่แต่ผมสังเกตมาแล้ว จะมี อ้อยอ้อยที่โดนเคมีแล้ว แล้วไม่โตต่อ เขียวสามวันแล้วก็ ไม่โตต่อแล้วก็ไม่รับสารอาหารสุดท้ายก็ยืนต้นเหี่ยวซีด ใบเหลืองเอ้ยใบขาวใบอะไรตายไปเลยก็มี นะครับ อ้อยเขียวลาวเนี่ยอันนี้บอบบาง ห้ามโดนเคมีอ้อยเขียวลาวอ้อยสุพรรณหนึ่งพวกนี้ บอกเลยนะครับแนะนำเลยอย่าเป็นไปได้อย่าใช้เคมี โอเคนะครับพามาขี้โม้ประมาณนี้ นู่นครับก็มีเยอะครับ ปีนี้ทั้งปีจนถึงสิ้นปีน่าจะ ตัดได้ตลอดเลย สั่งมาได้เลยนะครับ โอเคเป็นรายได้ ของปีนี้ไป โอ้ยซื้อนมให้ลูก กับข้าวกับข้าวไปครับ <laughs> เฮ้ย ตายบ้าง สมบูรณ์บ้างก็คักเข้ากันไป ครับประมาณ ไม่ถึงประมาณสองงานครับผมประมาณสองงาน ตีกลมๆถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมปลูกอ้อยถี่มากปลูกอ้อยชิดกันเลยมันก็เลยได้ปริมาณเยอะนะครับ ที่จะเป็นท่อนพันธุ์ โอเค ว่าบายบายสวัสดีครับ